เพื่อนขาสวัสดี ยามมื้อเช้าก็สิได้ล้างถ้วยคือเก่าล่ะ เพราะว่าลูกเต้าบ่อยู่ ยายก็ได้ล้างถ้วยคือเก่า เหลือเบิ่งบักมี่ ลูกเต้า ลูกเต้าบ่อยู่ยายได้ล้างถ้วยคือเก่า รอว่าน้ำสิเต็มบ่ยายก็เปิดน้ำไว้ ต้นบักมี่ ต้นขนุน บักมี่พุ่นค่ะ บักมี่ มีหลายหน่วยอยู่ สุกไปบุ เดี๋ยวถ่ายให้พ่อใหญ่มาเบิงมี ทั้งพุ่นก็มีทั้งพี่ สุกไปบุถ่ายให้พ่อใหญ่มาเก็บ ถ้าเพื่อนๆใครอยากได้มาสุบ มาเอาไปสูบ ยามมื้อเช้ายายก็ล้างถ้วยล้างชามคือเก่านั่นล่ะ เพราะว่าบ่มีคนเฮ็ดให้ อยู่สองคนตายาย ถ้วยชามยายก็ได้ล้างคือเก่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย ล้างพุ่นล้างพี่สองหม่อง ยามมื้อเช้าล้างพี่ยามมื้อแลงล้างพุ่น เพื่อนเอ้ยแต่ว่าก็บ่เป็นหยังหรอก เพราะว่าเป็นชีวิตประจำวัน ต้องกินต้องใช้อยู่สองคนตายาย ก็เฮ็ดคือเก่า เนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็ล้างถ้วยล้างชามคือเก่า มื้อนี้ก็อากาศลมพัดวอยวอย ลมพัดวอยวอยก็อยู่ตารางนี่แหละก็ล้างถ้วยเพิ่งเสร็จ ล้างถ้วยเพิ่งเสร็จ บ่ทันได้อาบน้ำดอก ล้างหน้าล้างตากินกาแฟกิน ขนม ล้างถ้วยเพิ่งเสร็จก็มาทักทายกับเพื่อนๆว่าเฮาเป็นจั่งใดแหน่ซุมื้อซุวันเป็นจั่งใดก็อย่าท้ออย่าถอย ยายเอริซก็ได้กำลังใจจากเพื่อนๆคือกัน เพื่อนๆก็ต้อง ได้กำลังใจไปคือกันเฮาก็เฮ็ดหยัง ไปบ่ได้พ่อใหญ่ก็บ่มาเฮ็ดนำยายเอริซยายเอริซก็ เฮ็ดไปผู้เดียวจักสิได้ส่ำใดบุเฮ็ดผู้เดียวเบิดซุอย่างเพื่อนๆค่ะพ่อใหญ่ก็บ่มา นู่นนี่นำเลย นั่นแหละยายก็อยากเฮ็ด ความฮักความชอบของยายเด้อแบบจั่งซี้ เพื่อนๆค่ะ ยายอยากเฮ็ดพ่อใหญ่ก็บ่มา ซอยยายเฮ็ดเด้อยายก็เฮ็ดไปทำไป แบบวิถีบ้านๆธรรมชาติชาวไร่ชาวนาชาวสวนลูกชาวนา จั่งซี้ล่ะเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ เฮ็ดไปเรื่อยๆแต่ละอย่างแต่ละแนว ยายก็ตื่นเช้ามาก็ทักทายเพื่อนๆคือเก่าเนาะ มีแฮงมีแฮงได้ทักทายเพื่อนได้ทักทาย ฝูงได้ทักทายหมู่ทักทายพวก โอ้ยน้ำล้นสวัสดีค่ะ